ตอบคำถามเพิ่นจักหน่อยเนาะครับเนาะ โอ้ย เพิ่นบอกว่า เพิ่นถามว่าลงทะเบียน ลงแบบใดจ้า E7 8 9 ว่าซั่น ห่วย อันวีซ่า E7 วีซ่า E8 วีซ่า E9 นี่มันบ่แม่นว่าลงทะเบียนแล้วมาโลดเด้อครับเด้อ จะไปหาเชื่อผู้ใดเด้อ เดี๋ยวนี้มันตั๋วกันหลายเด้อ สิบอกให้เด้อครับเด้อ ผมก็ว่าสิบ่เว้าหยังเลยเด้อ มื้อนี้มาเจอคอมเมนต์นี้สะดุด บัดทีนี้เพิ่นก็มาคอมเมนต์ถามอีกว่ามีคนแนะนำมาว่าซั่น <laughs> มันบ่มีเด้อครับเด้อ มันบ่มีผู้ใดแนะนำเด้อ อันนี้มื้อใดล่ะ 2-3 มื้อนั่นก็มีคนทักมาหาผมแบบนี้ล่ะ ว่ามีบริษัทนี่ล่ะ รับส่งนี่ล่ะ จัดส่งมานี่ล่ะ วีซ่า E7 อีหยังหมู่นี่ล่ะ มันบ่มีเด้อพี่น้องเด้อ จะไปหาเชื่อเขาเด้อ ผมเว้าไปหลายคลิปแล้วเด้ อันหาลางเทื่อก็ว่าคนเกาหลี เขาว่าขาดแรงงาน เขาต้องการคน เขาจะออกค่าใช้จ่ายให้ เขาจะเซ็นรับรองให้ซุอย่างซุแนวล่ะว่าซั่น มันบ่มี จะไปเชื่อผู้ใดเด้ วีซ่า E7 นี่ เจ้าก็ต้องสอบคือเก่า อันนี้ต้องสอบพวกช่างเชื่อม ช่างเชื่อมฟลักคอ อันนี้มีบริษัทอยู่ แต่ว่าเจ้าก็ต้องสอบคือเก่านะครับ มาวีซ่า E7 วีซ่า E8 ก็ยังบ่ทันได้มีอีก บัดทีนี้ผู้ใดสิแนะนำมาบัดนี้ วีซ่า E8 ยังบ่ทันได้นั่นเด้อครับเด้อ เขาแค่ร่างนโยบายกันมาซื่อๆ เราเห็นว่าวีซ่า E8 นี่จะมาได้แค่สองจังหวัด คือจังหวัดยโสธรกับจังหวัดสตูล สองจังหวัดนี้ แต่บ่รู้ว่าตอนใดนะครับ แล้ววีซ่า E9 บ่มีการลงทะเบียน ก็คือว่าเวลาเขาประกาศรับสมัครสอบนี่ เฮาถึงไปลงสมัครสอบนำเขา ลงทะเบียนสมัครสอบนั่นล่ะ แต่ว่าอันที่ถามมาว่า E7 E8 E9 นี่ลงทะเบียนมันบ่แม่นเด้อครับเด้อ E9 นี่ต้องรอให้หน่วยงานของ EPS เพิ่นประกาศรับสมัคร เฮาค่อยสมัครแล้วก็สอบ สอบผ่านแล้วถ้ามีนายจ้างเลือกถึงจะได้มานะครับ นะ ถ้าสอบบ่ผ่านก็คือบ่มีสิทธิ์นะครับ ต้องสอบใหม่ ถ้าเขาเปิดรับสมัครอีกนะครับ แต่ว่าสอบผ่านแล้วก็บ่มันจะได้มากันทุกคนเด้บัดทีนี้ อันนี้ให้เข้าใจนะครับพี่น้อง อยากสิบอกว่าเกาหลีบ่ได้มาง่ายนะครับ บ่ได้มาง่ายนะครับเด้อ อย่าไปเชื่อเขา หาลางคนว่า ถ้าคนเกาหลีเซ็นรับรอง ถ้าเขามาได้ เฮาไปทำงานนี่ เฮาเป็นคนที่ทำงานแบบถูกต้องหรือเปล่าว่าซั่น ถ้าเจ้าจะมาเฮ็ดงานก่อสร้าง งานอุตสาหกรรม งานเกษตรพวกนี้ บ่มีนายจ้างใดเซ็นรับรองเจ้าได้นะครับ นะ งานสามประเภทนี้นะครับเด้อ คือต้องสอบมาเท่านั้น สอบมากับหน่วยงาน EPS เท่านั้นเด้อครับเด้อ จะไปหาเชื่อเด้อ บริษัทอีหยังหมู่นี้ส่งรูปส่งหยังมาให้ผมเบิ่ง ผู้ลางคนเสียเงินไปแล้วเรียบร้อย ผมแนะนำนะครับ ให้หมู่เจ้าไปสอบถามทางหน่วยงานของจัดหางานจังหวัดในแต่ละจังหวัด ผู้ใดที่เสียเงินให้เขาแล้วคือกัน ให้หมู่เจ้าเอาอันใบสลิปเงินที่หมู่เจ้าอันเสียเงินไปให้เขาหั่น เอาไปถามจัดหางานจังหวัดเลยว่า บริษัทนี้มันมีจริงหรือเปล่า จะไปหาเชื่อเขาเด้อครับเด้อ ผมบ่อยากหมู่เจ้าเสียเงิน ผมเว้านี่ผมบ่ย้านผู้ใดได้ดีดอก ผมย้านหมู่เจ้าเสียเงิน แฮ่งว่าเงินมันหายากนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับเด้อ เตือนๆ ซอยกันนะครับ ถ้าว่าเป็นประโยชน์แชร์ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ